สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองนะคะ เนื่องจากว่านะ ครูอะได้รับข้อความจากลูกศิษย์นะที่ ตอนนั้นที่เขาส่งหาครูอะเขาอะเรียนทาง YouTube เสร็จแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วเขาก็ส่งข้อความมาหาครูใช่ไหมคะแล้วครูก็ได้ตอบกลับบางอย่างกับเขาไปแล้วพอครูมาฟัง มันมีทริคมันมีเทคนิคอะไรบางอย่างในนั้นอะที่คุณต้องฟังอะแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมครูก็เลยนำมาให้พวกเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเขาอะ เอ่อเขียนมาบอกครูว่าอะไรแล้วก็สิ่งที่ครูบอกกลับเขาไปคืออะไรไปฟังกันเลยค่ะ
ขอบคุณครูวันมากนะครับ พอดีผมแอบติดตามและนำเทคนิคของครูวันไปเขียนนิยายแบบเงียบๆ และได้รายได้จากการขายงานเรื่องแรกของผม ตอนแรกผมไม่คิดเลยว่าตัวเองจะขายงานได้และได้รับเงินกลับมา ใดๆก็คือรู้สึกดีอะครับ ขอบคุณครูวันจริงๆนะครับ ที่เปิดช่องทางต่างๆ ให้ความฝันของผมได้เติบโตได้ฝึกและทดลองกันอีกสักนิด รักครูที่สุดเลย ถ้าไม่มีครูนำทางให้ผมก็ไม่รู้จะขายงานตัวเองได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะครูวันเองนะครูเห็นข้อความแล้วโหสุดยอดมากคุณยอดเยี่ยมมากเลยนี่คุณเป็นมืออาชีพแล้วนะมีคนยอมจ่ายเงินเพื่อให้ได้อ่านงานของคุณนี่สุดยอดแล้วนึกออกปะโอ้คุณคุณต้องขอบคุณตัวเองก่อนเลยคุณกอดตัวเองก่อนเลยแล้วขอบคุณตัวเองก่อนเลยที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้คุณเป็นมืออาชีพแล้วนะ คุณเป็นมืออาชีพแล้ว step ต่อไปคืออะไรวะคือคุณต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคนที่เขาอ่านงานของคุณเนี่ยเขาอยากอ่านต่ออ่านที่ไหนอะใช่ป่ะคนพวกนี้เป็นแฟนคลับคุณแล้วนะเขาพร้อมจ่ายแล้วนะเขาพร้อมจ่ายแล้วนะนะถ้าคุณออกงานสม่ำเสมอออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะแฟนคลับเขาก็จะซื้อ คุณลองนึกดูนึกถึงวันนั้นวันที่ว่าคุณออกงานกี่เล่มก็มีคนซื้อคุณออกงานกี่เล่มก็คือคนเขาซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำซื้อซ้ำซ้ำซ้ำอะ วันที่คุณมีแฟนคลับ สามพัน คน ห้าพัน คนวันที่คุณมีอิสรภาพทางด้านการเงินคุณนั่งเฉยๆก็เงินเข้าคะชิงคะชิงคะชิงอยู่ตลอดเวลา วันนั้นวันที่คุณไม่ต้องแบบว่าเป็นห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายต่อไปแล้ววันที่คุณนั่งเฉยๆก็มีเงินเข้าคุณมีแฟนคลับคุณมีคนรักอะ นึกถึงวันนั้นไว้นะคุณทำได้อยู่แล้วคุณไปถึงตรงนั้นได้อยู่แล้วแค่แค่จุดเล็กๆคือคุณต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมอแค่นั้นเองคุณไปได้อยู่แล้วคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดในโลกใบนี้จำไว้นะ วันนี้คุณสำเร็จแล้วนะ คุณขอบคุณตัวเองได้แล้วนะ แต่ในทันทีที่เราสำเร็จหนึ่งก้าวอะ เคล็ดลับของครูนะ ทันทีที่สำเร็จหนึ่งก้าวต้องตั้งเป้าถัดไปทันที แล้วคุณจะก้าวไม่หยุดยั้งแล้วคุณจะได้สัมผัสวันที่คุณเป็นนักเขียนอาชีพอย่างแท้จริง วันที่คุณโด่งดัง วันที่สปอตไลท์ทุกดวงฉายมาที่คุณอะวันที่ทุกคนจับตามองคุณ วันที่คุณมีแฟนคลับ วันที่วันที่คุณฝันอะคุณมีแน่นอน ไปต่อเลยค่ะ ครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ ครูส่งพลังให้เลยนะ ไปต่อเลยจ้า
คุณเห็นอะไรไหม คุณได้อะไรหรือเปล่า เออ นี่เป็นแบบว่า เรียกว่าเป็นเคล็ดลับก็ได้ คือครูบอกอย่างนี้นะ ครูเคยบอกคุณถึงเรื่องการตั้งเป้าใช่ปะ ตั้งเป้าแล้วไปให้ถึง ตั้งเป้าแล้วไปให้ถึงใช่ปะ แต่คุณครูก็บอกคุณว่า คุณต้องขอบคุณทุกๆความสำเร็จ สมมุติว่าคุณเขียนได้หน้าหนึ่งคุณขอบคุณเลย คุณเขียนได้สองหน้าคุณขอบคุณเลย คุณขายงานได้เนี่ยห้าบาทคุณขอบคุณเลย ขอบคุณให้เท่าร้อยล้านนะ ขอบคุณเลย คุณทำได้เอ่อทำตังเงินหาเงินได้สี่ร้อยบาท คุณขอบคุณเลย คุณขายงานได้พันหนึ่งคุณขอบคุณเลย ใช่ไหม แต่สิ่งหนึ่งที่ครูยังไม่ได้บอกคุณน่ะ แล้วก็เรียกว่าเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นเคล็ดลับความสำเร็จเลยก็คือว่า ในทันทีที่คุณตั้งเป้าอ่ะ เวลาที่คุณตั้งเป้าคุณมีเป้าใหญ่แล้วก็เป้าเล็กใช่ปะสมมติเป้าใหญ่ของคุณก็คือการเป็นนักเขียนแล้วมีแฟนคลับ ใช้ชีวิตแบบเป็นอิสระทางด้านการเงินอะไรเงี้ย เพราะว่ามีแฟนคลับแล้วสามสี่พัน สามสี่แสนอะ พันร้อยไป สามสี่แสนทุกคน support คุณ แล้วคุณนั่งนั่งก็มีเงิน ka-ching ka-ching เข้ามา ซึ่งเป็นค่าลิขสิทธิ์ที่คุณเก็บกินได้ตลอดชีวิตเนี่ย อันนี้เรียกเป้าใหญ่ ถูกปะ แต่เป้าเล็กอะก็คือเป้าระหว่างทางอะ อ๋อเนี่ย หนูจะเขียนงานให้เสร็จหนึ่งเล่ม พอเสร็จหนึ่งเล่มคุณดีใจได้เลย เพราะว่านั่นคือสำเร็จเป้าเล็กแล้ว ถูกปะ อีเป้าเล็กเนี่ยมันต่อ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 กันเป็นเป้าใหญ่ ใดๆก็ตามนะ ทันทีที่คุณสำเร็จเป้าอะนะ เป้าเล็กของคุณนะ ทันทีที่คุณสำเร็จเป้าเล็กของคุณนะ คุณต้องทำอะไรวะ ใช่ คุณต้องชื่นชมยินดีใช่ แต่พอคุณชื่นชมยินดีเสร็จอะ อารมณ์คุณมันจะดาว ดังนั้นก่อนที่มันจะดาวจนกลายเป็นขี้เกียจตะแหมะแขะนอนนิ่งเนี่ยนะ ระหว่างมันกำลังพีคใช่ไหม อารมณ์คุณพีคใช่ไหม พีคคุณกำลังดีใจดีใจดีใจชื่นชมดีใจชื่นชมดีใจนะ ณ เวลานั้นให้คุณตั้งเป้าใหม่เลยค่ะ โอ้ ให้คุณตั้งเป้าใหม่ในทันที แล้วทำให้ถึงเป้าใหม่ ครูคะมันคือความโลภหรือเปล่า ไม่ มันคือการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง การที่คุณตั้งเป้าว่า อ๋อเนี่ยค่ะหนูจะเอาเงินเท่านั้นเท่านี้ หรือว่าเนี่ยค่ะหนูอยากได้ชื่อเสียง อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่ความโลภนะคะ เพราะอะไร เพราะการที่คุณจะไปถึงเป้านั้นจุดนั้นได้อะ คุณต้องพัฒนาศักยภาพของตัวเอง คุณคุณใช้สิ่งนี้ในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว ถ้าคุณไม่ตั้งเป้าอะไรเลย มันจะเกิดการพัฒนาได้ยังไง ถ้าคุณตั้งเป้าเล็กคุณสำเร็จเป้าเล็กแล้วคุณนอนแช่แล้วก็นอนเนื่องจมดิ่งเนี่ยนะ แล้วคุณไม่ลุกขึ้นมาทำเป้าที่สองอะนะ มันก็ไม่เกิดการพัฒนาถูกเปล่า การที่คุณจะไปเป้าถึงเป้าใหญ่ได้ การที่คุณจะสำเร็จมั่งคั่งยั่งยืนได้ มันเกิดจากการพัฒนาทีละนิดอะทีละ step อะนึกออกปะดังนั้นพอเป้าเล็กหนึ่งอันสำเร็จคุณต้องตั้งเป้าใหม่ทันที เป้าสำเร็จตั้งใหม่ทันที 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 มันเหมือนเป็นการเดินขึ้นบันไดทีละขั้น จนถึงจุดที่สุด ที่คุณหวัง เมื่อไหร่ที่คุณถึงจุดที่คุณหวัง คุณก็จะเหมือนเดิมอะว่าสำเร็จแล้วฉันทำอะไรต่อนอนเนื่องไม่ตั้งใหม่ต่อเลย โอเคไหม การตั้งเป้าทำให้เราพัฒนาศักยภาพของเรา และการที่เราพัฒนาศักยภาพของเราอะค่ะ มันทำให้ชีวิตเรามีคุณค่าขึ้นมานึกออกปะคุณไม่ได้อยู่ไปวันๆนะ อ๋อครูคะหนูมีแฟนคลับแล้วสามแสนหนูแบบว่า นอนกินตัง จากงานที่ทำมาแล้วห้าร้อยเรื่องก็ได้เนี่ย และหนูไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย ชีวิตคุณมันจะเป็นไงล่ะ ดิ่งลงถูกปะ คำว่าดิ่งลงครับ มันอารมณ์คุณดิ่งลงเพราะคุณไม่ได้ทำอะไร คุณไม่ได้พัฒนาตัวเองต่อ คุณจำเลยว่าไว้เลยนะว่า ถ้าคุณหยุดโตคุณจะตาย ถ้าเราหยุดโตเราจะตาย ถ้าเราหยุดโตเราจะตาย ดังนั้นค่ะ คุณรู้เปล่าว่าศักยภาพของมนุษย์เรามันพัฒนาได้แบบไม่มีขีดจำกัด ดังนั้นคุณขยาย ความสามารถของตัวเองมากขึ้นได้เรื่อยๆ ดังนั้นจงตั้งเป้าต่อ วันนี้ใครทำเป้าใดๆสำเร็จแล้วก็ตามนะ ตั้งเป้าใหม่ทันทีค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่า คุณจะสัมผัสได้เลยว่า ศักยภาพเราไม่ สุดจริงอะศักยภาพของเราไม่มีขีดจำกัดจริงๆค่ะ สำหรับนักเรียนท่านนี้นะคะ ที่เอ่อเขียนบอกครูมาว่าเรียนทาง YouTube ใช่ไหม แต่ว่าณเวลาปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นนักเรียนในคลาสของครูแล้วนะคะ ส่วนตัวครูบอกครูมองว่า ความสามารถของเราอะมันเป็นสมบัติติดตัวเรา แล้วมันเป็นสมบัติตักไม่พร่อง หมายความว่าเราแบบสามารถขุดเอาความสามารถพอเรามีความสามารถแล้วว่าคุณเราสามารถที่จะเอามันอะออกมาใช้หาเงินได้ต่อเนื่องเหมือนกับเป็นสมบัติที่มันตักไม่พร่องเลย ดังนั้นเนี่ยครูมองว่าการลงทุนใดๆในโลกนี้นะ คุ้มที่สุดก็คือการลงทุนกับการศึกษา การลงทุนกับการศึกษานะ โอเค ถ้าเกิดว่าคุณมองว่าคุณทำทำเองได้อะไม่รีบ เอ่อมีเวลาเรียนจากคลิปใน YouTube เนี่ยก็ย่นเวลาไปแล้วหลายปี ห้า ปี สิบ ปี ถูกปะแต่คุณยังต้องใช้ความสามารถในการทำลงมือทำในการเรียนรู้เองอะนะ ใดๆก็ตาม มันมีคนนะคะที่ส่งงานให้สำนักพิมพ์ สมมุติว่าคุณมีความฝันที่จะได้ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ ส่งงานสำนักพิมพ์ก็ไม่ผ่าน ส่งงานก็ไม่ผ่าน ส่งงานก็ไม่ผ่าน ทำไมไม่ผ่านครูมีคลิปที่เอ่อบอกว่าสาเหตุที่คุณถูกปฏิเสธต้นฉบับอะรู้ป่ะ สาเหตุแรกเลยอะมันเนื่องจากว่าคุณเขียนพล็อตให้เขาอะเขียนเขียนเรื่องย่อให้เขาอะหนึ่งหน้าก่อนใช่ป่ะ อันนั้นน่ะเป็นด่านแรก ด่านแรกที่ยังไงยังไงบรรณาธิการก็ต้องอ่านก่อนใช่ป่ะ แต่มันไม่ผ่านเพราะอะไรอะเพราะพล็อตใช่ไหมล่ะ ถูกไหมล่ะ ดังนั้นเนี่ยอย่างคลาส เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยครูทำให้หมดเลยตั้งแต่การวิเคราะห์พล็อตอะพล็อตหนึ่งนะครูวิเคราะห์พล็อตให้ว่าพล็อตของคุณอะเป็นยังไงแล้วมีอะไรต้องแก้ไข แล้วก็มีพล็อตสิบหน้าที่เป็นพล็อตละเอียดที่จะดูละเอียดทั้งเรื่องเลย แล้วก็มีการสอนเรื่องของการบรรยายคุณรู้ป่าวว่ามีลูกศิษย์ครูคนหนึ่งอะนะเขาอะส่งสำนักพิมพ์ส่งเท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน ส่งเท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน ดูคลิป YouTube แล้วเอามาทำก็ยังไม่ผ่าน คลิป YouTube ของครูอะก็ไม่ผ่าน แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาตัดสินใจมาเรียน เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะ พอเอาพล็อตมาดูมาวิเคราะห์แล้วว่าโหครูรู้เลยว่าต้องแก้ตรงไหน เพราะว่าคืออันเนี้ยเขาเรียกว่าประสบการณ์ ประสบการณ์ต้องสั่งสม ถ้าคุณจะย่นระยะเวลาในการสั่งสม คุณต้องเรียนจากคนที่เขาอะรู้แล้ว คนที่เขาว่าทำมาแล้วผ่านมาแล้ว ผ่านเอ่อใช้ประสบการณ์มาแล้ว สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี อันเนี้ยเขาช่วยคุณได้ ครูอะวิเคราะห์พล็อตให้เขาเสร็จแล้วบอกเขาว่ามีจุดไหนบ้างจุดไหนบ้าง เขาบอกว่าโหครูเขาไม่เคยเห็นเลย เขาไม่เคยเห็นเลย เขานึกว่าเขาแบบว่าโอเคมาตลอด แต่พอครูบอกเขาเห็นปั๊บ คุณรู้ว่าเขาเอาไปแก้ แล้วเขาส่งใหม่เขาผ่านเลยนะ นะสำหรับคลาสสร้างนักเขียนอาชีพนะคะ เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ย พิเศษมากเลยคือครูให้ของขวัญคริสต์มาสคุณตั้งแต่ต้นต้นเดือนเลยนะนะ ไม่ต้องไปรอวันที่ยี่สิบห้ากลางเดือนนะ ครูให้ตั้งแต่วันนี้เลย จริงๆแล้วเนี่ยราคาเต็มตอนนี้มัน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ปะซึ่งปีหน้าก็จะขึ้นราคาใดๆก็ตามเนี่ย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ครูให้โปรโมชั่นลด สองพัน บาทเหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่นั่งตอนนี้เต็มแล้วนะ เหลืออีกโปรหนึ่งก็เป็นโปร ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สิบ ที่นั่ง อย่าปล่อยให้มันผ่านนะคุณไป ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอะที่คุณรอคอยความช่วยเหลือจากมืออาชีพ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอะที่คุณแบบว่าไม่รู้ว่าคุณติดตรงไหน คลิป YouTube ก็ดูแล้วอะครู แล้วหนูก็ทำทุกอย่างแล้วอะครู หนูต้องการครูมาดูให้ว่าหนูไปติดตรงไหน อันเนี้ยค่ะนะคลาสนี้เป็นคลาสของคุณเลย เป็นคลาสที่จะสร้างคุณให้เป็นนักเขียนอาชีพค่ะ คลาส เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อย่าปล่อยให้มันผ่านหน้าไปนะ เพราะว่าครูรับอีกแค่ สิบ คนเท่านั้นค่ะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเฮงๆ รวยๆ ทุกคนเลยจ้า บ๊ายบายค่ะ